สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Benjamas Naknaun นักศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 2 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หนูมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นพยาบาลมาตั้งแต่เด็กค่ะ เนื่องจากเห็นคนในครอบครัวป่วยบาดเจ็บ หนูก็อยากจะมีส่วนช่วยในการดูแล ในการรักษาคนในครอบครัว หนูก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจมาเรียนพยาบาลค่ะ เส้นทางในการทำตามความฝันของหนูก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เนื่องจากคนในครอบครัวนะคะทำอาชีพเกษตรกรทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอค่ะ หนูก็เลยต้องพยายามโดยการตั้งใจเรียน ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะ แล้วก็ได้มีการทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการค่าใช้จ่ายในการสอบเข้า แล้วก็ช่วยในเรื่องของค่าเทอม ค่าหอพัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ดิฉันคิดว่าอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพแห่งหัวใจค่ะ ที่เราทุกคนจะต้องมีหัวใจในการเสียสละต่อเพื่อนมนุษย์ ที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ความรับผิดชอบที่สูง อย่างเหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ในสถานการณ์ที่โกลาหลทุกพื้นที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ทว่าเรายังมีบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะอาชีพพยาบาลนะคะ มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เป็นไวรัล ซึ่งหนูได้รับชมแล้วรู้สึกประทับใจมากค่ะ นั่นก็คือคลิปวิดีโอในเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วมีพยาบาลคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า จะลงไปได้ยังไงแล้วคนไข้ล่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณความเป็นพยาบาลที่แท้จริงค่ะ อาชีพพยาบาลไม่ใช่เพียงแค่ดูแลรักษาคนไข้ แต่ว่าเรายังมีจิตใจที่เมตตาเสียสละ ดูแลคนไข้เหมือนคนนั้นเป็นคนในครอบครัว นึกถึงดูแลคนไข้ก่อนเสมอ แม้ว่าในเหตุการณ์นั้นเราก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน มันทำให้หนูรู้สึกประทับใจแล้วตั้งใจว่าอยากจะเติบโตเป็นพยาบาลที่ดีได้แบบนี้ค่ะ อุดมการณ์ในการเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดีสำหรับหนูนะคะ นั่นก็คือการดูแลด้วยหัวใจค่ะ การที่เราคำนึงถึงจรรยาบรรณวิชาชีพเสมอ การที่เรามีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีสมรรถภาพที่ดีทั้งกับคนไข้ ญาติคนไข้ แล้วก็เพื่อนร่วมสหวิชาชีพค่ะ มีการทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีมที่ดี มีความเสียสละต่อสังคม คำนึงเสมอว่าอาชีพเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แม้ว่าไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ แม้ว่าไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลก็ตาม สามารถนำความรู้ความสามารถของตนเองนะคะ ไปเป็นแรงบันดาลใจเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ค่ะ หนูเชื่อว่าการที่หนูทำตามอุดมการณ์เหล่านี้นะคะ จะทำให้หนูเป็นพยาบาลที่ดี มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญให้กับระบบกระทรวงสาธารณสุขของเราค่ะ แล้วก็สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคม ให้กับประเทศชาติได้ด้วยค่ะ